สวัสดีครับ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มีคูโบต้า 45 แรงเข้ามาหนึ่งรายการครับผม คันนี้เป็น L4508 DT ครับ จดทะเบียนปี 52 เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม ก่อนอาบน้ำแต่งตัวครับผม รีวิวให้ดูก่อน ตัวรถสีสันเดิมๆครับ รถเครื่องเดิมนะครับผมคันนี้ รถช่วงล่างแห้งครับผม อุปกรณ์ก็มีดันหน้าตราช้างผันหลังเป็นผัน5ครับ ตราช้างเช่นกันครับผม เลขไมล์มา 1,297 ชั่วโมงครับผม 2,397 ชั่วโมงครับผม โทษทีครับ 2,397 ชั่วโมง รถสตาร์ทติดง่ายครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับ ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์ 1 กิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม 3 กิโล ห่างสี่แยกบ้านจาน 7 กิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักก็ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆนะครับผม สถานที่เสี่ยงก็ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปนี้ไปได้โดยเร็วครับผม เอาใจช่วยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ